นะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนะคะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คนโคราชนี่ทั้งสองคลิปนะคะ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งข้างบนวิ่ง7ข้างล่างวิ่ง8กับ9นะคะ ก็เขาเลขวิ่งนะคะ เลข3ตัวนี่กับพิษตัวหนึ่งนะคะ เพิ่นให้972เลขออก907นะคะ สำหรับเลขหลักร้อยเพิ่นกับเขานะคะ เลขหลักร้อย อันนี้คลิปแรกนะคะ มี1มี2มี8มี9กับเขา9นะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายหลักร้อยเพิ่นให้9กับ2นะคะ เป็นหลักร้อยเลขออก907นะคะ เลข3ตัวเพิ่นให้90997นะคะ เลขก็ยังออกเพิ่นให้997 927เลขออก907นะคะ เลขวิ่งกับเขาคือ9นะคะ แต่ว่าเลข3ตัวพิษตัวหนึ่งนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผม
อาจารย์เป็นยังไงคะอยู่บ้านฮ้อนบ่
โอ้ยหมดเท่านั้นเนาะ
คักคักจังหวะโอ้ประเทศไทยบ่มีฝนเลย
ครับ ผมก็บ่เห็นมายามักในเกลือ
ค่ะ
อืม
ตอนกลางวันนี่อาจารย์เฮ็ดงานอยู่บ่คะ
อันไหนครับ
ตอนกลางวันที่นนทิยาโทรอาจารย์เฮ็ดงานแม่นบ่ค่ะ
อ๋อผมออกไปพอดีออกไปข้างนอกครับกินข้าวข้างนอกก็เลยขับรถไป มันขับรถอยู่พอดีนะก็อยากรถมันหลายอยู่กรุงเทพเนาะรถมันหลายก็เลยว่าอยาก
อืม ค่ะค่ะค่ะบ่เป็นหยัง
จอดข้างทาง
ตอนนี้ถึงห้องแล้วแม่นบ่ค่ะถึงบ้านไป
นั่นแหละ ครับถึงบ้านแล้วครับ
ค่ะค่ะโอเคนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ก็ เดี๋ยวก็งวดหันก็ต้องขอโทษขออภัยที่หลายเลยเลขส่วนเพิ่นเข้ามามันเข้ามาสองรอบตรงๆเข้ามาตรงๆรอบนึงแล้วเข้ามานั่นอีกรอบนึงเนาะ วันนี้บ่ถือจักโต
ค่ะ
จะได้หลายแต่ว่าเพิ่นให้มาสองไอ้หกหกอีกชุดนึง แล้วเขาหกคนนั้นมันจะออกมันเลยว่าเอามาให้ ก็หกเก้าแล้ว
มันเป็น <coughs> มันก็ยังไอ้ หลักร้อยหลักร้อยให้2กับ9มันก็เข้าอยู่เด้ค่ะอาจารย์เข้า
อ๋อไอ้เลขผมมันเลขสูตรผมเขาครับเขามันให้927
ค่ะมัน9 927มันออก907ค่ะอาจารย์
แมนครับแมนครับ
หลักร้อยมันก็9กับ2
แมนครับหลักร้อยตรงนี้ เขาพอดีอยู่ครับหลักร้อยมันเรียกว่าพลาดเด็กคิดว่าน่าหลักร้อยนะแต่นี้เลขของตัวมันแม่นกับ
หลักร้อยหลักร้อยก็เข้า
ของตัวบนแม่นกับมาใช่เลยครับหลักร้อยวันนี้ว่าพลาด
ค่ะ
นะคิดว่าพลาดครับ
ค่ะ เลขวิ่ง
เอางวดนี้
เลขวิ่งกับเขาเลขวิ่งกับเขายี่วิ่งเก้าลักร้อยกับเขา
ครับครับครับเลขวิ่งเขาครับ
ค่ะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
เลขวิ่งไม่ค่อยลดหรอกครับไม่ค่อยลดหรอกเลขวิ่งใช้
ค่ะ
มีเลขมาใส่แก่ครับใส่ได้ครับ เราส่วนมากผมจะฟังให้ตัวเดียว
ค่ะ
เลขวิ่ง
คลิปแรกมันก็วิ่งเจ็ดคลิปแรกก็วิ่งเจ็ดกับเขา
ครับ
นะคะคลิปแรกก็วิ่งเจ็ดกับเขาคือกัน เลขสามตัวกับพิษตัวหนึ่งแต่ว่าลักร้อยกับเขา
แม่นครับ
นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม นี่ขอแก้มือเนาะคิดว่าว่าน่าจะพลาดเด็กวันนี้ว่าน่าจะพลาดนะครับ
ค่ะค่ะ
เลขบน
บน
เด่น7กับ3ครับ
เด่น เจ็ดกับสาม
เน้นที่7
เน้นเลขเกตค่ะ
7อาจจะเป็นหลักร้อยครับคิดว่าไหนเป็นหลักร้อยตั้งเลข3เนี่ยอาจจะเป็นหลักหน่วยนะ คิดว่านะครับ
งวดนี้หลักร้อยมีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
อ๋อหลักร้อยมี7กับ1ครับ
หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยเจ็ดกับหนึ่ง
ครับ หลักร้อย7กับ1จับคู่
ค่ะ
0 3
อันนี้คือบ่ค่อยออก
2 วันนี้แหละครับ
เจ็ด บ่ค่ะปากกาเอไม่กิ๊กเด้อค่ะบ่ได้ว่าของอาจารย์เด้อค่ะ
อ๋อ
โอ้เขียนซ้ำกัน หลักร้อยเจ็ดกับหนึ่งจับคู่ อะโหล
จับคู่0 0 3ครับ
03ค่ะ
ครับ13
13ค่ะ
73
73ค่ะ
53ครับ
53ค่ะ
ครับ มี4คู่4 หาง
ค่ะ สี่คู่
เน้น03กับ13
เน้นที่03กับ13ค่ะ
ครับ3ตัว703
703ค่ะ
713
713ค่ะ
แล้วก็735
735ค่ะ
137
137ค่ะ
ครับหลักร้อยเน้น7นะครับหลักร้อยเน้น7ตัวเดียวเน้น 7
อ๋อหลักร้อยเน้น 7 7 หลักร้อย
ครับ เอาเลขล่างครับที่นี่เลขล่าง
ล่าง ค่าล่างค่ะ
9กับ8ฟันกับ ฟัน9
9กับ8
เน้น9ครับ
เน้น9ค่ะ
จับคู่9 9 4
94ค่ะ
9 5
95ค่ะ
9 6
96ค่ะ
8 5ครับ
85ค่ะ
84คูณ
84ค่ะ
ครับ เน้น9 9 5
เน้น95ค่ะ
9 5ครับ96ครับ
เน้น95กับ96
85นั่นอีกคู่หนึ่ง
เมื่อแล้วมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมหมดแล้วครับก็ได้ประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้ที่แรกบอกแล้วค่ะเดี๋ยวอธิบาย จักน้อยหนึ่ง แนวทางของอาจารย์คนโคราชงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ข้างบนเลขเด่นมี 7 กับ 3 เน้นที่เลข 7 หลักร้อยหลักร้อย 7 กับ 1 เน้นที่เลข 7 หลักร้อย จับคู่ให้เลข 2 ตัว
ครับ
03 13 73 53 เลข 2 ตัวเน้นที่ 03 กับ 13 ตรงกันป่ะอาจารย์
ครับครับแม่นครับ
เลข 3 ตัวนี่ 703 713 735 137 อาจารย์เน้นให้ชุดใดคะเลข 3 ตัว
703กับ713ครับ
703 กับ 713 ค่ะสำหรับเลข 2 ตัวล่างเลขวิ่งเลขแลนมี 9 กับ 8 เน้นที่เลข 9 จับคู่ให้ก็จะมี
ครับ
94 95 96 85 84เน้นที่95 96 85ตรงกันบ่ค่ะอาจารย์
ตรงกันครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ เพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะงวดที่ผ่านมาเลข 3 ตัวของเพิ่นกับพิษตัวหนึงนะคะ เลขหลักร้อยกับบ่หลุดนะคะ เลขหลักร้อยกับมานะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC จะงงตรงที่เลขหลักร้อยนะคะ ข้างบนนี้เลขเด่น7กับ3นะคะ หรือเลขวิ่งเนี่ยนะคะ7กับ3เน้นที่เลข7นะคะข้างบนสำหรับเลขหลักร้อยนะคะ เลขหลักร้อยนี่7กับ1เน้นที่เลข7คือกันนะคะ จับคู่ให้เลข2ตัว03 13 73 53นะคะ เน้นที่ 03 กับ 13 นะคะสำหรับเลข 3 ตัว 703 713 735 137 นะคะ เน้นที่ 703 กับ 713 นะคะสำหรับเลขข้างล่างนี่อาจารย์เพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่งเลขแลน9กับ 8 เน้นที่เลข 9 นะคะ จับคู่ให้9 4 9 5 9 6 8 5 8 4 นะคะ ตัวเน้นก็คือ 9 5 9 6 กับ 8 5 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ